กราบสวัสดีครับนักเรียนนะครับวันนี้นะครับ เราก็มาดูอีกชิ้นงานหนึ่งนะครับ ที่ครูได้ทำไว้นะครับวันนี้นะครับ ชิ้นงานนี้นะครับเรา ครับก็มาเขียนกันนะครับ ก็ เริ่มต้นจากนะครับ ก็มาดูที่หน่วยของใบงานของเราหน่วยเป็น นิ้วนะครับ ก็ เริ่มเลยแล้วกันนะครับ ก็ไฟล์ new ขึ้นมาใหม่ครับ เลือก part โอเค เสร็จแล้วเราก็เปลี่ยนหน่วยนะครับ ให้เป็นแบบนิ้วนะครับ ให้เป็นนิ้วเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดูใบงานของเรานะครับ ใบงานเนี่ย นะครับ ผมจะสร้างเส้น center แต่ละเส้นแล้วค่อยมาสร้าง นะครับ วงกลม นะครับ วงกลมแต่ละวงกันนะครับพูดง่ายเราสร้างจุดศูนย์กลางแต่ละ ของวงกลมก่อนนะครับ แล้วเราก็ค่อยมาสร้างวงกลม สร้างสล็อตแล้วก็สร้างส่วนโค้งเชื่อมโยงเข้าหากันนะครับ ก็เลือกไปที่ Front Plane นะครับ ไปที่ Sketch นะครับ Create Sketch นะครับ ก็สร้างเส้น Center Line นะครับ เลือกไปที่ Line แล้วก็เลือกใช้ Center Line นะครับ คลิกจากจุดศูนย์กลางนะครับ ดึงขึ้นมาเป็น เส้นตรงนะครับนะก็ คลิกขวานะครับ Select นะฮะ เนี่ยเราจะได้เส้นตรงเส้นผ่าศูนย์กลางเส้นนี้นะครับ ให้ขนาดก่อนก็ได้นะฮะ ให้ขนาดก่อน ความยาวก็คือ หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราได้จุดตรงนี้จุดตรงนี้เราได้สล็อตไปแล้วที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรอีกไม่มีแล้วนะครับ เส้นนี้พอแล้ว นะครับ เราก็มาดูฝั่งนี้บ้างนะครับ ฝั่งนี้บ้างนะครับ ก็ center line เหมือนเดิมนะครับ ให้เป็นเส้นตรงนะครับ กะระยะได้เลยนะครับกะระยะได้เลยนะครับ เรา กะระยะก่อนแล้วค่อย ทำการให้ขนาดทีหลังนะครับ ก็ Smart Dimension เหมือนเดิมครับ เมื่อได้แล้วแล้วก็ Smart Dimension เส้นนะครับ ระยะ ห้าจุดห้า ห้าจุด ห้าศูนย์ นิ้วนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ระยะ จุดนะครับนะตรงนี้เส้น center line ตรงนี้นะครับ สูงจาก จุดนะครับ กึ่งกลางนะครับของ plane นะครับ ก็คือแขนสีแดงนี่แหละนะครับ ก็ให้ขนาดนะครับ จุดที่แขนของ plane นะครับกับเส้นนะครับ ก็ใส่ขนาดนะครับ สองจุดเจ็ดห้า นะฮะ เราจะทำ วงกลมวงนี้เลยก็ได้นะนะครับ วงกลมวงนี้เลยก็ได้นะครับ วงกลมวงนี้เลยก็ได้ แล้วก็ใช้ตัว center line เหมือนเดิมครับ นะครับก็ center line นะครับ ยกเลิกคำสั่งนี้จะกดปุ่ม อี เอส ซี หรือว่าคลิกขวาแล้วก็เลือกไปที่ select ก็ได้นะครับ ใช้ได้เหมือนกันนะครับ ก็พอได้แล้วก็ smart dimension นะครับ แนวตั้งก่อนนะครับแนวตั้งก่อน เท่าไหร่ล่ะ สามจุดสี่ ใช่ไหมฮะ สามจุดสี่ นิ้ว นะครับเสร็จแล้ว แนวนอนนะครับแนวนอน หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับ นะครับเราก็จะได้ นะครับจุดที่เราจะสร้างนะครับ วงกลมหรือว่าสล็อตของเรานะครับทีนี้เราก็มาเริ่มต้นที่สล็อตของเราก่อนนะครับ คลิกเลือกที่สล็อตนะครับสล็อตแบบตรงนะครับ แบบตรงก็คลิกจุดที่หนึ่ง คลิกจุดที่สองกางสล็อตออกมานะครับ คลิกจุดที่หนึ่งคลิกจุดที่สองกางสล็อตออกมานะครับแล้วก็ให้ขนาดของสล็อตครับ กางสล็อตตัวแรกนะครับสล็อตตัวแรกตัวนี้คือ ศูนย์จุดเจ็ดหก นะครับ ตัวที่สองนะครับตัวที่สองไหมครับเขาบอกเป็น R นะครับ R เจ็ดจุดห้า นะครับก็คลิกเลือกเลยนะครับที่ ตัว ส่วนโค้งของสล็อตนะครับก็ใส่ขนาดเป็น จุดเจ็ดห้า นะครับ จุดเจ็ดห้า นิ้วนะครับเราก็จะได้สล็อตออกมานะครับ เราก็เสร็จเรียบร้อยสล็อตฝั่งนี้นะครับเสร็จปุ๊บเราก็สร้างวงกลมตรงนี้ฮะ นะครับสองวงนะครับสร้างไว้เลย circle นะครับ หนึ่ง สองอาจจะสร้างตรงนี้เลยก็ได้นะครับ สองวงเหมือนกัน หนึ่ง สองนะครับอ่ะทีนี้เมื่อสร้างวงกลมเสร็จปุ๊บก็ให้ขนาดครับเหมือนเดิมครับให้ขนาดนะครับ วงใน diameter จุดเจ็ดห้าครับ วงนอก diameter หนึ่งจุดห้า ตรงนี้นะครับ วงในนะครับ diameter ศูนย์จุดห้า วงนอกนะครับเป็น R นะครับ R ห้า R R รัศมีนะครับ ศูนย์จุดห้าหก นะครับ ก็ใส่เข้าไปเลยก็ได้นะ นะครับ ศูนย์จุดห้าหก นะครับคูณสองอ่าพิมพ์เข้าไปเลยนะครับกด enter นะครับก็จะได้ โปรแกรมก็จะคำนวณให้เรานะครับทีนี้นะครับเราก็จะได้นะฮะ วงกลมชุดที่หนึ่งนะครับสล็อตกลมชุดที่สองชุดที่สามนะครับเสร็จแล้วเราก็จะมาสร้าง เส้นนะครับเชื่อมโยงกันนะครับเส้นส่วนโค้งนะครับโดยใช้คำสั่งสาม point arc นะครับก็คลิกเลือกสาม point arc นะครับ พอคลิกเลือกสาม point arc นะครับเราดูนะฮะ จุดเชื่อมโยงของวงกลมนะครับ กับเส้นส่วนโค้งเนี่ยเขาจะไม่ได้อยู่ที่ตัว จุดตัดของวงกลมนะครับที่แบ่งเป็น quadrant สี่ quadrant นะฮะ มันจะตุดจุดจะเลยมานะครับ ก็เขาเรียกว่าจุด tangent นะครับ ให้สัมผัสนะครับสัมผัสเราก็ ไม่ต้องคลิกเลือกตรงนี้นะฮะเราผ่านมานะครับ คลิกเลือกที่เส้นส่วนโค้งเลยก็คลิกหนึ่งครั้งนะฮะ ลากมาประมาณนี้ประมาณนี้ นะครับ ประมาณนี้ การระยะได้เลยนะครับก็คลิกหนึ่ง อีกหนึ่งครั้งแล้วก็ขยับ นะครับ ขยับให้เป็น เส้นส่วนโค้งเห็นไหมครับ ขยับเมาส์ขึ้นลงขึ้นลง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็คลิกเลือก เราก็จะได้เส้นส่วนโค้งขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับ ทีนี้พออย่างนี้แล้วเรามาจัดการกับมันให้เสร็จก่อนนะครับ เราก็ confirm ของสาม point arc ไปแล้วก็คลิกไปที่พื้นสีขาวหนึ่งครั้งนะครับ เสร็จแล้วนะครับเรามาทำวงกลมนะครับ เส้นของสล็อตเนี่ยกับ เส้นส่วนโค้งนี่ให้มัน tangent กันตอนนี้นะครับ สัญลักษณ์ยังเป็นแค่ coincident กันอยู่คือสัมผัสกันนะครับ แต่ว่ามันยังขาด tangent เราก็ ทำให้มันเกิด จุด tangent กันก็คลิก ที่เส้นส่วนโค้งนะครับ กด shift ที่คีย์บอร์ดค้างไว้นะครับ แล้วก็เลือกที่เส้นส่วนโค้งของสล็อตนะครับ ก็คลิกครั้งหนึ่งแล้วก็ปล่อยมือ นะครับ มันก็จะได้ tangent ขึ้นมานะครับ ก็คลิกเลือก tangent นะครับ เห็นไหมฮะ พอคลิกไปที่พื้นสีขาวนะครับ เราก็จะจบคำสั่งนะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ tangent นะครับ และก็ coincident ขึ้นมานะครับ ทีนี้เราก็มาทำฝั่งนี้นะครับ ทำฝั่งนี้เราก็เลือกใช้ ตัวสาม point arc เหมือนเดิมนะครับ คลิกที่จุดปลายของเส้นนะฮะ แล้วก็คลิกที่ วงกลมนะฮะ แล้วก็ขยับให้เกิดเป็น ตัว ส่วนโค้งขึ้นมานะ นะครับ ก็จะได้เป็นเส้นส่วนโค้งขึ้นมานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ ให้จุดส่วนวงส่วนโค้งจุดที่สองนี่สัมผัสกับวงกลมนะครับ ให้ tangent กันนะครับ ให้ tangent กัน คลิกเลือก คลิกเลือกนะครับ คลิกกด shift กดเลือกวงกลม นะครับ แล้วก็ tangent นะ นะครับ ก็จะมีสัญลักษณ์ tangent ขึ้นมานะครับ ก็เครื่องหมายถูกนะครับ ทีนี้นะครับ เราให้ขนาดตรงนี้ก่อนนะฮะ ส่วนโค้งตรงนี้ ส่วนโค้งตรงนี้ขนาดก็คือ สี่จุดสอง นะครับ อาร์ สี่จุดสอง สี่จุดสองศูนย์ นิ้วนะครับ เสร็จปุ๊บนะครับ ก็ขนาดตรงนี้นะครับ ส่วนโค้งตรงนี้นะครับ ก็คือ หนึ่ง นิ้ว นะครับ บังคับมันไว้ก่อนก็ได้นะครับ หนึ่ง นิ้วก็พิมพ์เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วเหมือนได้ยังยังไม่เหมือนนะครับ ยังไม่เหมือนนะครับ นะครับ จุดนี้ห่างจากเส้นผ่าศูนย์กลางของวงกลมนะครับ จุดศูนย์กลางของ R รัศมี อาร์ หนึ่ง เนี่ยนะฮะ มันห่างจากจุดนี้ก็คือ หนึ่งจุดสองห้า นะครับ ก็ จากเส้นนี้นะครับ กับจุดศูนย์กลางของ เอ่อ ส่วนโค้งรัศมี อาร์ หนึ่ง นะครับ ให้ห่างที่ หนึ่งจุดสองห้า หนึ่งจุดสองห้า นิ้วนะครับ พอคลิกแก้มก็จะ ขยับขึ้นมานะครับ เสร็จปุ๊บนะครับเห็นไหมครับสองส่วนนี้ยังไม่ยังไม่ tangent กันนะครับ ก็คลิกไปที่นี้ หน้าจอเนี่ยไม่ก็ตอนนี้คลิกหน้าจอคลิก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 เข้าไปนะครับ เห็นไหมครับ smart ยังติดอยู่นะครับ ก็กดปุ่ม อี เอส ซี ที่คีย์บอร์ดออกไปนะครับ smart ก็จะหายไปเห็นไหมครับ ทีนี้เราก็เลือกสองตัวนี้ให้ tangent กันนะครับ ก็คลิกที่เส้นที่หนึ่ง กด Shift คลิกเส้นที่สองนะครับ เกิดสัญลักษณ์ tangent ก็คลิก ก็จะได้ นะครับสเก็ตนะครับ ได้ตาม ใบงานของเรานะครับ ทีนี้นะฮะ เราก็มาสร้างส่วนโค้งตรงนี้กันนะครับ ซึ่งส่วนโค้งเนี้ยเห็นไหมครับ สัญลักษณ์ของเรา การบอกขนาดของใบงานของเรานะครับ บอกแค่ส่วนนี้ ส่วนนี้ไม่ได้บอก แสดงว่าเส้นตรงนี้มันมีความเชื่อมโยงกันนะครับ เราก็ใช้สาม point arc เหมือนเดิมครับ คลิกที่สาม point arc นะครับ คลิกเลือกที่ส่วนโค้งทางของสล็อตนะครับ หนึ่ง นะครับ คลิกมาที่วงกลม diameter หนึ่งจุดห้า อีกฝั่งหนึ่งนะครับ คลิกอีกหนึ่งครั้ง นะครับ ก็ขยับ นะครับ ขยับแบบนี้แหละ ขยับเอาตรงไหนก็ได้นะฮะ ตรงไหนก็ได้ แล้วก็คลิกวาง อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ เสร็จแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มุม อ่า เส้นทั้งสองเส้น พวกนี้สองข้างเนี่ย มีแค่ coincident นะครับ ยังไม่เกิด การ tangent กัน เราก็ทำให้มัน tangent กันนะครับ ก็กดปุ่ม อี เอส ซี ออกไปก็ได้ฮะ อี เอส ซี เลย ผมชอบใช้ อี เอส ซี นะครับ สะดวกดีนะครับ คีย์บอร์ดมันรวดเร็วด้วยนะครับ คลิกส่วนโค้งนะครับ กด Shift คีย์บอร์ด นะครับ คลิกอีกโค้งหนึ่งนะครับ แล้วทำให้มัน tangent กันนะครับ ก็เครื่องหมายถูกนะครับ เราทำทีละข้างนะครับ ถ้าทำสองข้าง โปรแกรมมันจะสับสนนะครับ ระหว่างข้างนี้กับข้างนี้ เอ๊ะ มันอันไหนนะครับ ฉะนั้นนะครับ เราก็พยายามนะครับทำทีละข้างนะครับ ก็คลิกวงกลม กด Shift คีย์บอร์ดนะครับ เลือกเส้นนะครับ tangent นะฮะ อ่านะครับ เราก็จะได้เส้นส่วนโค้งนะครับ พอเส้นส่วนโค้งเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใส่ค่ารัศมีให้มันนะครับ ก็คือ อาร์ หก นะครับ ก็เลือกไปที่ Smart Dimension นะครับ อ่า เห็นไหมครับ คลิกเลือกมันติดอยู่นะครับ ติดอยู่ก็กด อี เอส ซี ออกไป นะครับ กด อี เอส ซี ออกไปแล้วก็คลิกใหม่ครับ Smart Dimension คลิกเลือกที่เส้นโค้งนะครับ อ่า รัศมีก็คือ อาร์ หก นะครับ อาร์ หก ก็พิมพ์แก้ไขนะครับ อาร์ หก นะฮะ ทีนี้นะครับ ทีนี้ เราก็ได้แหละนะครับ เส้นโค้งตรงนี้ แต่ทีนี้เรายังเหลือจุดเชื่อมโยงพวกนี้อยู่ นะครับ เราก็ สังเกตนะครับ เห็นไหมครับ มันจะสร้างลายนะครับ อยู่ที่จุดตัดของ quadrant ของวงกลมนะครับ คลิกลงมา อ่า คลิกลงมานะครับ เราก็สร้างลายเหมือนมันเลยฮะ เอ่อ เหมือนใบงานนะครับ สร้างลายนะครับ คลิกลายนะครับ จาก จุดตัดของวงกลมนะครับ เอาเป็นเส้นตรงลงมาเลยนะครับ เส้นตรงผ่านเส้นส่วนโค้งนะครับ ผ่านเส้นส่วนโค้งลงมาแล้วคลิกวาง นะครับ พอคลิกวางเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาทำส่วนโค้งนี้บ้างนะครับ ก็ใช้สาม point arc นะครับ คลิกสาม point arc เลือกที่จุดตัด quadrant เลยนะครับ คลิกหนึ่ง นะครับ คลิกที่ส่วนโค้งอีกหนึ่ง ขยับให้เกิด นะครับ ส่วนโค้งให้ได้ตามใบงานของเรานะครับ ก็คลิกอีกหนึ่งครั้ง นะครับ ก็จะได้เป็นเส้นส่วนโค้งนะฮะ เส้นส่วนโค้ง นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็จะได้ นะครับออกมาตามใบงานแล้วนะครับ ทีนี้เราก็มาตัด เส้นที่เราไม่จำเป็นหรือเราไม่ต้องใช้ออกนะครับ เราก็เลือกไปที่ trim นะครับ คลิกไปที่ trim นะครับ นะครับ แล้วก็คลิกค้างที่เมาส์ลากผ่านเส้นที่เราต้องการตัดครับ เส้นที่เราต้องการจะตัดทิ้งนะครับ ลากผ่านเลยนะฮะ ลากผ่านเลย ตัดให้หมดนะครับ ถ้าตัดไม่หมดนะครับ โปรแกรมมันจะไม่ให้เราทำการ extrude หรือทำอะไรต่อไปนะครับ ทีนี้นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ R จุดสามแปดนะครับ จุดสามแปดคือส่วนโค้งตรงนี้นะครับ เราก็ใช้คำสั่งตัวนี้เลยนะครับ ก็คือ sketch fillet นะครับ คลิกเลือกไปที่ sketch fillet นะครับ ก็แก้ไข fillet parameter ก่อนนะครับ เป็น ศูนย์จุดสามแปด นะครับ แล้วกด enter นะครับ enter แล้วก็คลิก นะครับ เอามาคลิกที่จุดเลยนะครับ เอาเมาส์มาคลิกที่จุด คลิกหนึ่ง นะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกครับ นะครับพอคลิกแล้วปุ๊บ เครื่องหมายถูกขึ้นมาก็จะทำเป็น มันก็จะเป็น fillet ให้เราพร้อมกับตัว tangent ให้เลยนะครับ tangent ขึ้นให้เลยนะครับ ทีนี้ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ มันไม่ได้บอกขนาดไว้เห็นไหมฮะ ไม่ได้บอกขนาดไว้ แสดงว่า มันต้องเท่ากันกับตรงนี้แหละนะครับ เราคิดเอาเองเออเองนะครับ นะครับ <laughs> คิดเองเออเองเลยนะครับ เราก็ ให้ขนาดมันไปซะนะครับ คลิกไปที่ ส่วนโค้งเลยนะครับ เราก็คลิกเลือกนะครับ เสร็จปุ๊บก็แก้ขนาดเป็น ศูนย์จุดสามแปด นะครับ กด enter เสร็จปุ๊บนะครับ เห็นไหมครับ จุดนี้กับจุดนี้นะครับ เส้นส่วนโค้งกับเส้นนี้นะครับ ส่วนโค้งเนี้ยมันไม่ tangent กันนะครับ เราก็ทำให้มัน tangent กันนะครับ ติด smart อยู่นะ กด อี เอส ซี หรือกดไปอีกครั้งหนึ่งก็ได้ คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็หายนะครับ ก็คลิกเลือกไปที่เส้นนะครับ กด shift คลิกอีกเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ tangent นะครับ นะครับ เราก็จะได้ใบงานสเก็ตออกมานะครับ ตามใบงานของเรานะครับ ตามใบงานของเรานะครับ ตรงนี้เราไม่จำเป็นนะครับ เพราะเราเริ่มต้นเราไปคลิกเลือกที่จุดตัดของส่วนโค้งหรือ quadrant ของมันนะครับนี่ตรงนี้เห็นไหมฮะ ทีนี้นะครับ เรามาลองทำการ extrude กันนะครับ extrude กันว่าเราจะเลือก extrude แบบไหนในเมื่อเราสเก็ตออกมาทีเดียวเลยนะครับ อ่าเราก็คลิกไปที่ exit sketch นะครับ Exit Sketch เสร็จแล้วนะครับ ก็ไปที่ Feature นะครับ Feature สักบิดบิดแบบบิดงานมาหน่อยฮะบิดงานกด คลิกที่ลูกกลิ้งที่เมาส์นะครับ แล้วก็บิดชิ้นงานนะครับ หรือใครจะเลือกใช้ตัวนะครับตัว View นะครับตัว View นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Isometric ก็ได้นะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เลือกทำการ extrude นะฮะ เวลาเรา extrude นะครับ extrude เราจะ extrude เราจะเลือกที่พื้นผิวนะครับ ทุกครั้งนะครับ เวลาที่เรามีสเก็ตสเก็ตเดียว นะครับ มีเส้นเส้นเดียวนะครับ หรือสเก็ตแบบชิ้นงานเดียวสี่เหลี่ยมเฉยๆเนี่ย พอเรากด extrude ปุ๊บนะครับ มันจะขึ้น preview สีสี เหลืองๆให้เราเลยนะครับ แต่นี้ของเรามันมีหลายเส้นหลายสเก็ตไหมฮะ มันเลยจำเป็นต้องเลือกเอานะครับ แต่ก็ง่ายสะดวกสำหรับเรานะครับ ผมต้องการเปลี่ยนนะครับให้การ extrude ของเรานี่ออกทั้งสองฝั่งนะครับ ก็คือเลือกไปที่ mid plane นะครับ มันจะออกทั้งสองฝั่งนะครับ จาก ตัวสเก็ตของเรานะครับ เสร็จแล้วนะครับ ผมต้องการที่จะ extrude ตัวนี้พื้นผิวตัวนี้นะครับ เราก็คลิกเลือกที่พื้นผิว นะครับ คลิกเลือกพื้นผิวไหมครับเขาจะออกทั้งสองฝั่งจากสเก็ตนะครับ เราก็ให้ขนาดเลยนะครับ อันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า นิ้วแล้วกันนะครับ หนึ่งจุดห้า นิ้ว แล้วก็เครื่องหมายถูกครับ นะครับ มันก็จะออกทั้งสองฝั่งนะครับ รวมกัน หนึ่งจุดห้า นะ ไม่ใช่ข้างละ หนึ่งจุดห้า นะครับ เสร็จปุ๊บก็เครื่องหมายถูกครับ อ่าก็จะได้ออกมานะครับ แต่ทีนี้นะครับสเก็ตของเรามันหายไปนะครับ สเก็ตเราหายไปแต่มันถูกซ่อนอยู่ในนี้แหละนะครับ เราสามารถที่จะคลิกเลือกออกมานะครับ ก็คลิกไปที่จุด ดำๆสามเหลี่ยมนะครับ ที่ extrude หนึ่งนะครับ คลิกเลือกก็จะเจอสเก็ตหนึ่งขึ้นมานะครับ เราเลือกที่สเก็ตหนึ่งครับ แล้วเราก็ extrude อีกครั้งหนึ่งนะครับ ทีนี้เห็นไหมครับ มันก็จะขึ้นมาเหมือนเดิมให้เราเลือกพื้นผิวนะครับ ที่จะพื้นผิวว่าจะ extrude พื้นผิวตรงไหน พื้นผิวตรงนี้อ่า คลิกเลือกนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนให้เป็น mid plane นะครับ ออกสองฝั่งนะครับ ผมต้องการตรงนี้เป็น หนึ่ง นิ้ว ก็แก้ที่ นะครับ ตัวพารามิเตอร์ของมันนะครับ ก็เป็น หนึ่ง กด enter นะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูกนะครับ นะครับ เราก็จะได้นะครับ ได้มา สอง ส่วนแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราก็มีส่วนตรงกลางนะครับ แขนตรงกลางเนี่ยที่จะเชื่อมนะครับ เราก็คลิกเลือกไปที่ extrude หนึ่งนะครับ เราจะมีสเก็ตอยู่ หรือว่าใครจะเลือกที่ ของ extrude สองเนี่ยก็มีสเก็ตเหมือนกันนะครับ สามารถเลือกได้ทั้ง สอง อันเลยนะครับ เราก็เลือกไปที่ extrude เหมือนเดิมนะครับ ทีนี้เราก็เลือกพื้นผิวตรงนี้นะครับ คลิกเลือกนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เปลี่ยนจาก build ให้เป็น mid plane นะครับ อันนี้เอาแค่ ศูนย์จุดห้า นะครับ ศูนย์จุดห้า นะครับ แล้วก็เครื่องหมายถูก นะครับ ไหมครับ ชิ้นงานของเราก็จะเสร็จเป็นที่เรียบร้อยออกมาเลยนะครับ เพราะว่าใบงานของเรานะครับ มันเป็นเหมือนกับ part ชิ้นส่วนที่มีส่วนโค้งหลายๆส่วนนะครับ ถ้าเราจะสร้างทีละส่วนแล้วมาสร้างตรงนี้ตรงนี้เรามาเชื่อมกันนะครับ มันค่อนข้างจะยุ่งยากนะครับ ถ้าเราสเก็ตขึ้นมาทีเดียวเลยนะครับ แล้วเราก็ ทำการ extrude ในทีละส่วนในจุดทีละจุดของสเก็ตนะครับ ก็สามารถที่จะทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็สามารถคลิกที่จะเปลี่ยนสี นะครับ เปลี่ยนสีหรือจะสร้างวัตถุให้มันเป็นวัตถุอะไรก็ได้นะครับ เป็นพวก material เป็น เหล็ก เป็นก๊าซเป็นพลาสติกนะครับ เราสามารถที่จะเลือก ให้ชิ้นงานของเราได้นะครับ ถ้าเลือกเข้าไปแล้วนะครับ เรา มันก็จะเปลี่ยนสีให้เรานะครับ ในกรณีที่คอมพิวเตอร์หรือมีการ์ดจอที่สามารถที่จะ แสดงให้เห็นได้นะครับ แต่ของผมมันไม่พอนะครับ ได้แค่สี นะครับ นี่นะครับ ก็จะได้ชิ้นงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ